ค่ะพบกับช่อง Nonny.com กันอีกแล้วนะคะ ก็ตอนนี้นะคะมีสกุชี่ล็อตใหม่เข้ามาอีกแล้วค่ะ ก็คือ บันไดโซนั่นเองนี่เลย ครั้งนี้นะคะมาทุกหน้าเลยนะ เพราะว่าแบบมีเสียงเรียกร้องมาเยอะนะคะ บอกว่าอยากให้เอาบันไดโซกลับมาขายนะคะ แล้วก็เอากลับมาขายแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูทีละแบบกันเลยนะคะ ราคานะคะชิ้นละ แปดสิบ บาทเนาะก็แบบหลายคนคงจะรู้ราคานะคะ แต่ว่ามันก็มีค่าเดินทางอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยบวกเพิ่มไปนะคะ เหมือนค่าหิ้วของเนาะ ราคาชิ้นละ แปดสิบ บาทนะคะ ก็ครั้งนี้มาไม่เยอะเนาะ เพราะว่าแบบมันก็เริ่มหายากแล้วนะ บันไดโซนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูทีละลายกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะจะเป็นแบบนี้ จะเป็นลายเขินนะคะ จะเป็นหน้าเขินนะแบบนี้นะ แพ็กเกจนะคะ จะเป็น แบบนี้ เป็นเหมือนร้านเบเกอรี่นะคะ เป็นของไดโซนะ นี่นะคะ นี่เลย แบบที่สองนะคะ ก็จะมีเป็นหน้าแลบลิ้นนะคะ แพ็กเกจจะเหมือนกันนะคะ แล้วก็แบบที่สามจะเป็นหน้ายิ้มนะคะ นี่นะ ก็ แบบที่สี่นะคะ ก็จะเป็นหน้าหมีนะคะ แบบที่ห้าจะเป็นหน้ากระต่ายนะคะ ค่ะ ก็สำหรับตัวสัตว์นะคะ จะแพ็กเกจจะไม่เหมือนกันนะคะ จะเป็นสีส้มสลับกับสีเหลืองนะคะ เห็นไหม นี่นะคะ สีจะไม่เหมือนกันนะ แต่ที่เหลือเหมือนกันหมดเลยนะคะ ราคาชิ้นละ แปดสิบ บาทเท่านั้นนะคะ น่ารักมาก นี่ สโลว์ด้วย นี่นะคะ ก็รีบเก็บเลยนะ ของแท้นะคะ มันไดโซนี่เป็นของแท้นะ รีบเก็บกันเลยราคาชิ้นละ แปดสิบ บาทนะคะ ใครสนใจทักไลน์เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้ที่ชื่อคลิปนี้เลยนะคะ ก็ ไม่รับเติม ไม่รับตู้บุญเติม รับโอน รับ wallet นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย พร้อมโอนค่อยสั่งเนาะ